คราวนี้ในวันนี้นะคะ ครูมายจะพาทุกท่านมาสร้างนะคะ แบบทดสอบที่จะเป็นลักษณะแบบ listen นะคะ เพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วเคยสอนแบบ quiz ไปแล้วนะคะ คราวนี้วันนี้จะมาใช้งานแบบ listen กันนะคะ มาดูกันนะคะว่าทำกันอย่างไรค่ะ create นะคะ คลิกไปที่ create แล้วเลือกคำว่า listen ได้เลยค่ะ พอเราเลือก listen แล้วนะคะ เราก็ทำการเลือกนะคะว่าจะเป็นวิชาอะไรนะคะ อันนี้ก็มีให้เลือกนะคะ แล้วเราก็บอกประเภทเลยนะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของพุทธประวัติแล้วกันนะคะพุทธประวัติอยู่ในวิชาสังคมนะคะ แล้วก็กด next ได้เลยค่ะ พอกด next แล้วนะคะ จะมาในลักษณะคล้ายๆกับหน้าของ Presentation หรือ powerpoint นะคะ เราสามารถที่จะพิมพ์เนื้อหาใส่ลงไปนะคะ อยู่ตรง title ตรงนี้นะคะ พิมพ์เนื้อหาใส่ลงไป เพิ่มเติมจากที่เมื่อกี้เราพิมพ์ไปนะคะ แล้วก็ text ตรงนี้นะคะ บอกอธิบายรายละเอียดนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ อะไรก็ตามใส่ลงไป ส่วนฝั่งตรงนี้นะคะก็คือรูปภาพนะคะ ตรงมีเดียตรงนี้ฝั่งทางนี้ก็คือรูปภาพนะคะ สามารถที่จะเลือกรูปที่เขามีอยู่ให้ในนี้นะคะ หรือไปดาวน์โหลดนะคะ Image ที่เรามีอยู่นะคะ อยู่ในเครื่องของเราเนี่ยขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันสมมุติว่าไปเอาเนื้อหาอันนี้มานะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็ จุดประสงค์ ของเรื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการให้เราเลือกว่าเราอยากให้รูปภาพนั้นเป็นแบบไหนนะคะ เป็นแบบพอดี เป็นแบบตามขนาดของรูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วเรา add slide นะคะ เพิ่มสไลด์อีกนะคะ เราต้องการอยากให้สไลด์เป็นรูปแบบไหนตรงนี้นะคะ มีให้เราเลือกนะคะ สไลด์ต่อไปนะคะ อยากให้เป็นรูปแบบไหน แบบนี้คือแบบที่เราใช้อยู่นะคะ เราจะเลือกแบบเพิ่มมาอีกหนึ่งสไลด์ อันนี้เป็นสไลด์เหมือนเป็นสไลด์ความรู้นะคะ พอนักเรียนเข้ามานะคะ นักเรียนก็จะเห็นเนื้อหาตามนี้นะคะ เราอาจจะให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้ผ่านสไลด์พวกนี้นะคะ พอเรียนรู้เสร็จแล้ว เราก็ให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ พอหน้าถัดไปนะคะ เราก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ลักษณะการวางของ ตัว quizizz นะคะ จะคล้ายๆ powerpoint เลยคือภาพเล็กเนี่ย จะให้เห็นถึงสไลด์ต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะวางสไลด์ได้เรื่อยๆไปต่อเรื่องกันไปแบบนี้นะคะ ส่วนรูปภาพนะคะ เราก็เปลี่ยน ซึ่งรูปภาพเนี่ยเราสามารถแทรกได้ทั้งวิดีโอนะคะ แล้วก็เสียงนะคะ ภาพ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ พอเสร็จ 2 สไลด์นะคะ เราจะเพิ่มนะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มเป็นแบบ Interactive นะคะ เป็นแบบทดสอบนะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ถ้าเป็นแบบ multiple choice นะคะ เขาก็จะทำเป็นลักษณะของหน้าที่เป็นแบบทดสอบให้เราใส่นะคะ เราก็ไปหาโจทย์มาเลยนะคะ ไปหาเนื้อหามาเลยสมมุติว่าครูไมค์เอาอันนี้นะคะ หมายถึงข้อใดนะคะ ปาณาติปาตาหมายถึงข้อใด แอดเพิ่มก็ได้นะคะ แบบทดสอบนี้สามารถเพิ่มได้นะคะ ได้หลายข้อได้มากกว่า 4 ข้อนะคะ ข้อไหนถูกเราก็ติ๊กถูกข้อนั้นไว้นะคะ ปาณาติปาตาก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ข้อที่ถูกคือข้อนี้นะคะ อาจจะมีรูปหรือไม่มีรูปก็ได้นะคะพอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เลือกนะคะว่าข้อนี้เราจะให้เวลานักเรียนในการคิดอยู่กี่นาทีนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ 5 วินาทีนะคะ 10 15 ไปจนถึง 15 นาทีนะคะ อันนี้ตั้งอยู่ที่ 30 พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราอาจจะไปเพิ่ม นะคะ สไลด์ขึ้นมาใหม่นะคะ หรือจะไป Import สไลด์นะคะ ที่เรามีอยู่นะคะ จะเป็นไฟล์ PDF หรือไฟล์ Google Slide ไฟล์ PowerPoint ได้เลยนะคะ สามารถที่จะแทรกมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองแทรกไฟล์ PowerPoint ดูนะคะเขาบอกว่าพอแทรกไฟล์ PowerPoint นะคะ เขาบอกว่า ให้เราไปเซฟไฟล์ PowerPoint นะคะ ให้ออกมาเป็น PDF ก่อนนะคะ ถ้า Google Slide นะคะ ถ้าเป็น Google Slide ก็ให้ไปดาวน์โหลด Google Slide ให้ออกมาเป็น PDF นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเป็นไฟล์ PDF นะคะมาดูกันนะคะ นี่นะคะ เราต้องการที่จะนำ PowerPoint ไปใส่นะคะ เขาบอกว่าต้องเซฟออกมาเป็น PDF ใช่ไหมคะ วิธีการเซฟ PowerPoint ออกมาเป็น PDF ก็ง่ายๆค่ะ ไปที่นะคะไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ส่งออกนะคะ แล้วก็เลือกสร้างเป็น PDF นะคะ นี่นะคะ ระบบก็จะตั้งชื่อให้นะคะ จะเก็บไว้ที่ไหนนะคะแล้วก็เป็นไฟล์ PDF เลยนะคะ ก็กดสั่งพิมพ์ นะคะ ก็จะทำการจัดพิมพ์ไฟล์ PowerPoint เป็นไฟล์ PDF นี่นะคะ เป็นตามนี้เลยนะคะคราวนี้เราลองมาแทรกดูนะคะ วิธีการแทรกนี่นะคะ ได้ไฟล์ PDF มาแล้ว แล้วก็คลิกเลือกนะคะ แล้วกด Open มาแล้ว นะคะโอ้ทำให้ชีวิตเราง่ายมากขึ้นเลยนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็เลือกดูนะคะว่าเราจะให้อันไหนใช้อันไหนบ้างนะคะครูไม้ขอไม่ใช้ 3 อันแรกนะคะ เป็นอันนี้เราก็กด Import ได้เลยค่ะ มาแล้วนะคะ ก็จะได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์รูปภาพสไลด์รูปภาพนะคะ เป็นเนื้อหานะคะ เราอาจจะนำนะคะ พวกไฟล์พวกนี้นะคะ ไป แทรกอยู่ในสไลด์ของเรานะคะ ไปแทรกอยู่ในสไลด์ของเราเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหา เสร็จแล้วก็ตามด้วยข้อสอบนะคะ ข้อสอบเป็นระยะระยะนะคะทำให้นักเรียนเนี่ย เหมือนกับได้เรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ทำแบบทดสอบไปด้วยเลย พอเราเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็กด Public ได้เลยค่ะ แล้วเราก็มาเลือกภาษานะคะ ซึ่งในการเลือกภาษานี้ก็มีภาษาไทยให้เราเลือกด้วยค่ะ นี่นะคะ ไทย แล้วก็เลือกระดับชั้นค่ะ อันนี้เป็นของป .6 นะคะ ก็จะประมาณ เกรด 6 ถึงเกรด 9 นะคะ อันนี้นะคะก็จะทำให้คนทุกคนเห็นนะคะ ใครสามารถเห็นตัว listen ตัวนี้ได้นะคะ ก็ทุกคนสามารถเห็นได้นะคะ หรือถ้าเราเป็นส่วนตัวนะคะ Advanced Option นะคะ เราก็เลือกได้ แต่นี่ครูไมค์ขอเลือกเป็นแบบ Public เลยนะคะ แล้วก็ กด Public อีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบทดสอบก็จะมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ไล่ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดมีข้อสอบก็จะมีข้อสอบคั่น เราก็สามารถที่จะส่งตัวสไลด์ตัวนี้นะคะ เป็นทั้ง สไลด์ให้ความรู้แล้วก็เป็นทั้งแบบทดสอบให้ด้วยนะคะ นักเรียนก็จะต้องเรียนไปตามลำดับขั้นที่เราวางเอาไว้ตามนี้เลยนะคะ แล้วเราก็กดจะ start อะไร lesson เลย หรือให้นักเรียนเรียนรู้พร้อมกันในห้องเรียน หรือให้เป็นแบบเป็นการบ้านนะคะ assign homework นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนี่นะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับอีกวิธีการหนึ่งในการสร้างแบบทดสอบนะคะ หรือบทเรียนสำเร็จรูปในการใช้งานไปจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ใครที่สนใจนะคะ Quizizz นะคะ ลองเข้าไปทำดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครมีข้อคำถามอะไรฝากไว้ใต้คลิปนี้นะคะครูไมค์ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ